เอามาสำนักงานของถาวรออนซ้อนศิลป์ ก็เลยที่มาเสนอก่อนลำ ประวัติของบ้านถาวรของเขานี่แหละแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายอย่างหลายแนวอยู่อันที่เพิ่นเสนอไว้แต่ก่อนก็คือเป็นลำยาวครับบาดนี้ผมก็เลยที่มาเอาเป็นหมอลำกร ของประวัติบ้านของเขานี่ละให้ลูกๆของเขาได้ติดตามได้ดูได้แล้วได้นี่เบิ่งได้ศึกษาเบิ่งว่ามันเป็นมาจังใดฟังเลยครับ โอ กุกุสันโธโกนาธัมมโน กัตตโปโคตโมพุทธอริยะเมตไตโยมีแต่นอพุทโธมากุมมาเลื่อม หมอลำไว้ โอละโน นวลนวลเอ๋ย เป็นว่าโนนายแนมเมืองผู้ยามเช้าฝนลังย้อนหินพลอยนาทีนั่นทุ่มเย็นจิตเด่นเนแต่ข้าว